สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้เรามาฝึกร้องเพลง Happy Birthday กันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สาม สี่ โดโดเรโดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโดฟามีมีเล โดโดลาฟาซอนฟา โดโดเรโดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโดฟามีมีเล โดโดลาฟาซอนฟา โดโดเรโดฟามี โดโดเรโดซอนฟา โดโดโดฟามีมีเล โดโดลาฟาซอนฟา พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ